เอาคำอวยพรซึ้งๆ จากลูกชายแห่งชาติมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับกันค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายแห่งชาติ Ryan กาจบัณฑิต วันนี้เรามีโพสต์ซึ้งๆนะคะ ของปีที่แล้วกับของปีนี้ค่ะทั้ง2โพสต์เลย ก่อนที่เราจะไปฟังคำอวยพรซึ้งๆของลูกชายปีนี้นะคะ เรามาทบทวนคำอวยพรปีที่แล้วก่อนค่ะ ซึ่งคุณแม่อังนะคะ ก็ได้แชร์โพสต์ของปีที่แล้วมาไว้อยู่หน้า Facebook แม่อังนะคะ โพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินค่ะ 23 กรกฎาคม 2023 สุขสันต์วันเกิดนะครับป๋าป๋าคือทุกอย่างของหนู เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด ผู้ให้วิชา ผู้ที่เป็นต้นแบบของลูก ผู้ที่ค้ำคำว่าครอบครัว ได้อย่างดีเยี่ยม ไม่เคยบกพร่อง วันนี้ป๋าแก่ขึ้นอีกปี เอาจริงๆ ยังจำภาพที่ป๋ารถล้ม แล้วมารับหนูที่โรงเรียนได้อยู่เลย วันเวลาผ่านไปเร็วมาก จากต้นไม้ต้นเล็กที่ป๋าหมั่นรดน้ำหมั่นพรวนดินกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดที่คอยมารังควาน วันนี้ต้นไม้ต้นนั้นเริ่มที่จะต้านทานลมฝนและอดทนต่อสิ่งต่างๆได้เองบ้างแล้ว ลองมองย้อนไป เราก็ลืมไปว่าคนที่ปลูกเราตอนนี้เขาเริ่มแก่ลงมาก เริ่มหัวขาว ร่างกายเริ่มมีโรคประจำตัว ป๋าทำงานหนักมากๆตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน จนวันนี้หนูทำให้ป๋าได้พักแล้ว ป๋าสบายใจได้เลย ต่อจากนี้หนูจะช่วยค้ำครอบครัวอีกแรงหนึ่ง ป๋าปล่อยมือแล้วนั่งพักได้เลยนะ หนูรักป๋ามาก ป๋าเป็นฮีโร่ที่ไม่มีพลังกายพิเศษ แต่มีพลังใจที่โคตรทรงพลัง ดีใจที่วันนี้ป๋ายังอยู่ให้หนูอวยพร รักป๋านะครับ รักสุดหัวใจของลูกชายคนโตคนนี้ พร้อมอีโมจิหัวใจสีแดงนะคะ ก็เป็นคำอวยพรวันเกิดของน้องไรอันนะคะ ที่อวยพรให้พ่อต่ายปีที่แล้วค่ะ 2023 เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยคำอวยพรซึ้งๆของ 2024 กันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อต่ายค่ะ 31 กรกฎาคม 2567 เป็นวันคล้ายวันเกิดพ่อต่ายนะคะ โพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะครับป๋า รักป๋าที่สุด ขอให้ป๋าแข็งแรงอยู่กับครอบครัวไปนานๆนะครับ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บป่วยที่เป็นอยู่หายขาด และอย่ามีโรคอะไรเพิ่ม รอดูความสำเร็จของลูกไป เรื่อยๆ ในวันนี้ป๋าแก่ลงอีกปี สิ่งที่ได้มาคือความสุข หนูสัมผัสได้ว่าป๋ามีความสุขและนั่นจะทำให้หนูมีกำลังใจในการทำงานเพื่อแลกกับรอยยิ้มป๋าและคนในบ้านป๋าอย่าได้กังวลว่าหนูจะใช้ชีวิตได้ไหม จะเป็นอันตรายที่ไหนหรือเปล่า หนูบอกเลยว่าเมล็ดที่ป๋าปลูกตอนนี้ต้านได้แม้แต่ทอร์นาโด ป๋าอย่าห่วงเลย ป๋าห่วงว่าวันนี้เมียจะด่าอะไรดีกว่า หนูรักป๋ามากๆนะ ขอบคุณที่ตั้งใจเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกครับ รักผู้ชายคนนี้ที่สุด แฮชแท็กรูปนี้เป็นรูปแรกของการเริ่มต้นใช้ iPhone ก็เป็นคำอวยพรนะคะจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะของ 2023 และ 2024 ค่ะคำอวยพรซึ้งๆจากลูกชายแห่งชาติ Ryan กาจบัณฑิตนะคะ ที่อวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อต่ายค่ะ ทางช่องป้าเล็ก Channel ก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพ่อต่ายด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อต่ายนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกชายนะคะ ไปนานๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ